อันนี้ก็ใกล้วันที่หวยจะออกแล้วนะครับผมก็ขอให้มิตรรักแฟนหวยนะครับ เข้ามาหาเลขกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงส่งความสุขให้กับเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม เห็นเลขอะไรก็ขอให้เสี่ยงโชคถูกใจ ดังใจสมหวังดังใจกันทุกคนเลยนะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งขึ้นมาบนบกหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาวิ่งขึ้นมาบนบกก็ตัวใครตัวมันนะครับ อาจจะกินหัวเด็กได้นะครับ ตอนนี้น้องเขากำลังเล่นน้ำอย่างมีความสุขนะครับ น้องเขาหางยาวน่ารักเชียวเลยครับ แล้วก็ไม่กลัวคนด้วยนะครับ
ไปแล้วอ่ะ เราไม่มาไกลเหรอ
สงสัยมันจะกลัวออสการ์มั้งครับ
ขอให้ถูกหวย นี่ แม่ ที่แม่เคยบอกว่าถ้าเจอเงินเจอทอง เจอเจอเจอเงินเจอทองก็จะบอกความ มันไม่เฮงจังเลยเลย ไหนอ่ะ หายไปไหนอ่ะ